คนดูอ่ะ
เข้า
ไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงใส่กระสอบรู้เลยอ่ะ
เปิดเปิดยัง เปิดไมค์ป่ะคุณเนี่ยเปิดแล้วใช่ป่ะ
หนูเปิดแล้วพี่
ต้องไฟขึ้นแล้วนะ
พี่โต้งอะไรแล้วต้องใส่หลังเปิดไลท์อ่ะพี่
อ๋อใส่เปิดไลน์แล้วค่อยใส่ใช่ป่ะ
ใช่ เพราะเป็นทุกรอบเลยถ้าพี่โต้งใส่ก่อนแล้วเปิดไลท์ก็ไม่เข้า
โอเค
มาจ้า ป้ายแอปเปิลนะคะ รหัส ดับเบิลยู ที เอ ค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมสามารถ inbox สอบถามแอดมินได้นะคะ วันนี้หน้าร้านสามารถส่งแมสได้นะคะ ลูกค้าจัดส่งภายในวันเลยนะคะ ค่าส่งตามระยะทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ออเดอร์วันนี้นะคะ หนูจะจัดส่งใหม่อีกทีนะคะ เป็นวันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะพี่ตง
ใช่ครับ
เริ่มอีกทีวันที่ สิบเจ็ด เลยนะคะ ฝากกัน ติดตามกันด้วยนะแม่ว่ามีสินค้าอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ วันนี้มีงานเข้า สองร้อย นะคะ ลูกค้าหลากหลายประเภทเลยนะคะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติม inbox นะคะวิเสื้อขาวลูกค้า ตัวนี้นะคะ ดับเบิลยู ที เอ ป้าย Apple ในราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ สามพันสามร้อย ค่ะ สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ลูกค้าความแฟชั่นกระตรงการ์ตูนมีหมดนะคะ เสื้อขาวเป็นคลาสไซส์นะคะ ลูกค้า ดูเอาไปใส่แบบเซ็กซี่ได้เลยสงกรานต์ก็ใส่ได้ลูกค้าอยู่บ้านก็ได้นะคะ สีขาวเป็นงานแบบเรียบร้อยสะอาดอยู่แล้ว แต่งตัวใส่กับกางเกงอะไรก็ได้จ้ะ สวยๆนะคะ สีขาวก็จะมีแบบหลายหลายโทนเฉดขาวเนาะลูกค้าคลาสไซส์กันไปนะคะ ลูกค้า น่ารักลายน่ารัก อยากดูตัวอย่างเพิ่มเติมสินค้าเพิ่มเติม inbox ได้เลยนะคะ ลูกค้าในโกดังเรานะคะ มีหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนชุดนอนชุดว่ายน้ำนะคะ หรือว่าอาเดรสต่างๆนะคะ สาวอวบเสื้อกางเกงแบบในแต่ละป้ายก็มีเยอะมากๆอันเยอะย่อยกันไปนะคะ ลูกค้ามีอันไหนที่แบบอยากได้งานประมาณไหนก็สามารถแจ้งแอดมินได้นะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะส่งให้ดูนะคะ น่ารักนะลูกค้ามีแบบหลายป้ายนะคะ อันนี้ที่แอดมินรีวิวเป็นอ่างานป้าย Apple นะคะ ลูกค้าป้าย Apple ก็จะเป็นแบบแฟชั่นนะคะ แฟชั่นจีนๆเนาะงานน่ารักน่ารัก นี่ค่ะ โอ้น้องหมี น่ารักมาก จำนวนตัวเดี๋ยวมินแจ้งอีกทีนะคะ แต่ว่าหนึ่งกระสอบจะอาตัว Apple เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบกิโลนะคะ นี่ อยู่ที่ สี่สิบกิโลจ้า สีขาวขอบน้ำตาล แน่นๆตับๆนะคะอุ้ยวันนี้เปลี่ยน วันนี้เปลี่ยนสมุนข้างเคียงว่ะ ต้องช่วยพูดด้วยนะมีน ปกติพี่พาเขาพูดนะ <laughs> หยิบซอยเฉยๆใช่ปะ
โอ้โหเฉยๆพอ
เน่อุ้ยน่ารักลูกค้ามันชื่อตัวอะไรไม่รู้อ่ะ น่ารักมาก ก็จะมีแบบกระตรงการ์ตูน ราคากันไป เดี๋ยวหนูหาตัวที่หนูใส่ได้ ใส่ให้ดูน่ารักลูกค้า ดูสิ ลูกค้าน่ารักมาก ไอดีดิไอดีดิ เคยเคยเคยเออไอดีแล้วเคยเคยเคย ครั้งที่แล้วเราเคยเปิดตัวนี้เคย น่ารักลูกค้า อ่า เราจะลองให้ดูกันนะคะ เป็นแบบยืดคลาไซส์นะแม่เล็กใหญ่มีผสมกันนะคะ ไม่ต้องแบบโว้จะมีแบบเล็กอย่างเดียวอะไรอย่างนี้เนาะคละคละกันไปนะคะซื้อไปขายได้แน่นอนค่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
เข้ากับกระโปรงเลย
<laughs>
เสร็จ
เซเลมูนค่ะ
นั่นน่ะ
มันคือเซเลมูนปะใช่ไหมพี่
อะไรใช่ใช่
แล้วหนูคืออะไร พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆคิตตี้ค่ะ น่ารักมาก พูดอะไร นี่ <laughs> นี่ค่ะ หัวหน้าหัวหน้าพูดดีๆนะหัวหน้า นี่อุ้ยน่ารักลูกค้าสีขาว เขาเรียกว่าอะไรนะหมี พี่มันชื่ออะไร มีสีชมพูค่ะ
สีแดงเปล่า
แพตตี้อะไรปะ
เออชื่อ
อะไรอะไรตี้ตี้
ไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะ
จำไม่ได้
ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
ลูกค้าท่านไหนรู้คอมเมนต์บอกที
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลูกค้า เอฟ แล้วจะแจกไม้แขวนนะคะ หนึ่งอัน นี่ มันน่ารักลูกค้าอะไรน่ารักมากผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดแต่ว่าอันนี้คือแบบมันเป็นลายออกจะแนเสื้อยืดอันนี้เป็นผู้หญิงเนาะลูกค้าแต่ถ้าสมมติว่าตัวไซส์ใหญ่ลูกผู้ชายก็คือใส่ได้เลยนี่ลูกค้าเพราะว่าเรามีคละไซส์กันไปค่ะ อืมก็น่ารักค่ะตะวัน แน่น่ารักไหม ลูกค้าเสื้อแบบขาวอ่ะมันใส่กับชุดอะไรก็ได้เนาะมันเข้าไปหมด ดูผู้น่ารัก ไม่เข้าไหมพี่หรือว่าเสียงหนูเข้าจากไมค์นี้ นี่จ้ะว้าว เราว่าวันนี้เราจะใส่เสื้อลายดอกมาไลฟ์สดนะแต่ว่าเสื้อยังมาไม่ถึงเลยลูกค้า <laughs> มีจ้า โอ้ น่ารักตัง
อ่าลูกค้าบอกว่ามีลอตโซ่เมื่อกี้
โอ้ อ๋อ มีลัสโซ่โอเคขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณมากครับที่ยัมมี่บอก
แล้วคือลูกค้าแบบยังเขาเรียกอะไรนะ ยัง ยังบอกเราเนาะ ขนาดผ่านไปสักพักแล้วนะ
ลูกลูกค้ายังบอกแม่
ลูกค้าไปค้นหามาใช่ไหม
แม่แม่ค้าที่ลืมไปแล้วนะ
เออ ลูกค้าไปค้นหามาใช่ไหมคะ มีลัสโซ่ เออ
จำไว้นะ
จำไว้นะ อีน่ารัก
ตัวอะไรวะ ลูกสมุนของเราอ่ะในวันพีซอ่ะนึกไม่ออก
ลูกสมุนของเรา แม่แม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ตัวนี้หนูรีวิวกันจะเป็นป้ายแอปเปิลนะคะ ป้ายแอปเปิลเสื้อยืดขาวค่ะ แอปเปิลเสื้อยืดขาวเนาะ ยืดขาวแอปเปิล ตัวนี้ราคาจะเป็น ดับเบิลยู ที เอ นะคะ ลูกค้าในราคา สามพันห้าร้อย บาทเนาะ ลูกรีวิวจะเหลืออยู่ที่ อ่า สามพันสามร้อย บาทนะคะ ลูกค้า หนึ่งกระสอบจะอยู่ที่ สี่สิบ กิโลค่ะ ก็คือลายฉ่ำค่ะลูกค้า สวยๆเนาะ เอาไปขายกันแบบรีด หนูแนะนำให้แบบซักรีดอะลูกค้า มันก็จะทำราคาได้เนาะ เพราะว่ามันจะเห็นแบบหน้าผ้าที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ นี่ลูกค้า แฟชั่นนะ อันนี้แฟชั่นนะแม่ ภูคงภูเขาก็มีอะ อันนี้ตัวอะไร แมวเหรอ แมว ลูกค้า น่ารักน่ารัก ดูดิ รองเท้า
มีแฟชั่นสาวอวบไหมคะ
แฟชั่นสาวอวบ อ่า มีของไหมคะ พี่ เสื้อ มีค่ะลูกค้านะ เดี๋ยวลูกค้า inbox ได้เลยนะคะ มี มีหลายป้ายเนาะ อู้ ดูดิ น่ารักตัง ทำมือตามสิคะ ทำมือตามสิ ทำในใจใช่ไหมล่ะ เฮ้ย วันนี้ไม่มีใครช่วยหนูพูดเลยอ่ะ
คนเดียวเลยเด่นโดดเด่นโดดเด่น
ลูกค้า อุ้ยน่ารัก
อะไรนะ โอ้ยวันนี้
<laughs> พูดเลยพูดเยอะๆก่อน
คนข้างหลังน่ารักค่ะ อ่าข้างหลังไหน
ข้างหลังไหน
ชมพี่บอส
ข้างหลังไหน
ข้างข้างข้าง
อันอันอันนี้พี่โต้งปั่น
ข้างหลังไหน พี่โต้งปั่นพี่โต้งปั่น
<laughs> วันนี้มีเดทเด็กไหมคะ
วันนี้
เดทเด็กมีไหม
เดวันนี้เราไม่ได้รีวิวเด็กๆนะคะ ลูกค้าแต่ว่าสินค้าในโกดังมีอยู่ไหมคะพี่เด็กๆมีไหม
งงงงงง
ไม่มีหมดหรอ
หมดแล้วค่ะลูกค้าเด็กๆหมดแล้วจ้าต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าฝากกดติดตามเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมีสินค้าลงเนาะก็ ตู้จีนต้องรอนะลูกค้าหนูฝากเข้า Open Chat กันไว้ด้วยนะคะ มีสินค้าอัปเดตจะได้ไม่พลาดเนาะ เราจะมีการแจ้งอยู่ในนั้นเลยจ้าอุ้ยสวยมากแม่
อยากดูงานตัวอย่างทักหาแอดมินได้นะครับลูกค้า ขอดูรีวิวย้อนหลังได้นะ
ใช่แล้ ว เรามีตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้านี่น่ารัก เยอะมาก ลูกค้าเดี๋ยวเราจะนับตัวให้อีกทีนะคะ กระสอบนี้ สี่สิบกิโล เล็กใหญ่ผสมกันไปนะคะ ลูกค้าในแต่ละกระสอบจำนวนก็จะไม่เท่ากันเนาะลูกค้าแล้วแต่ความหนักเบาของผ้านะคะ หนาบางเนาะ ในแต่ละกระสอบก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าได้จำนวนครบ สี่สิบกิโลแน่นอนจ้า เยอะแยะมาก โอ้สวยนะเปลี่ยนก่อน โอ้ยน่ารัก ลูกค้า น้องหมีแพนด้า เปลี่ยน น่ารักมาก แพนด้าแพนด้า ลูกค้า เล็กใหญ่ผสมกันไป น่ารักมากแพนด้า เป็นแบบ สามดี ด้วย นี่ สวยนะแม่ดูดิ เก๋นะ ราคาลูกนี้ใครสนใจรับแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ในราคา สามพันสามร้อย บาทจ้า น้องพึ่งน้องพึ่งไว้งานปักด้วยลูกค้า เอ้า อยู่เหรอ นี่จ้า เรารู้แล้วว่ามันต้องอ้อนใคร นี่ค่ะ ผู้มา
ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ
ผู้มามีละโซ่
โอเค
<laughs> มีละโซ่มีละโซ่ มาอีกแล้วพี่มีละโซ่มันมาอีกแล้ว อย่านะถ้าถ้าวันถัดไปมาถามนี่เดี๋ยวถามลูกค้าอีกทีนึงนะ นี่ลูกค้าลายก็คือแบบมีทั้งเป็นลายแบบตัวอักษรนะคะรูปการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยในกระสอบนะคะ ลูกค้าไปคัดกันได้เลยนะจ๊ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้น เสื้อยืดค่ะ ยืดขาวพื้นขาว อาดิดูดอาดิดูด อาดิดูดอาดิดูดอาดิดูด ไนเกอร์ค่ะ <laughs> ไนโก้ไนกี้ค่ะ เออน่ารักลูกค้าดอกไม้ โอ้ สวยนะแม่เนี่ยผู้ชายก็ใส่ได้ ลูกค้า ไม่ต้องแบบผู้หญิงอย่างเดียวเนาะ ไซส์ใหญ่ๆเรามีค่ะอ้าน้องแพนด้าเราเจอคู่แฝดแล้ว เราเจอคู่แฝดแล้ว นี่แพนด้าแพนด้าค่ะ เออน่ารัก เสื้อยืดขาวกำมะหยี่น้องมิว ไซส์ใหญ่ก็มีแม่ดูสวยงาม มิเกอร์มิกกี้ มิกกี้เมาส์ลูกค้า สวยมากอ่ะ น่ารักมากลูกค้า ความแบบเออเสื้ออุ้ยนี่น่ารักอ่ะหนูชอบเปลี่ยน มีนใส่เสื้อ ให้ลูกค้าดูด้วยสิ พี่พายังลองเป็นสิบตัวเลย โอ้ มาจ้ะแม่แม่แจ้งราคากันอีกทีใครเข้ามาใหม่หนูฝากกันกดไลค์กดแชร์เนาะที่รีวิวอยู่ป้าย แอปเปิ้ล นะคะลูกค้างาน ดับเบิลยู ที เอ นะคะราคาปกติ สามพันห้าร้อย ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ สามสิบสาม ค่ะ อ๋อน่ารักตัวนี้คือ
เดี๋ยวเราสุก
ไดโนเสาร์ค่ะเป็นเพื่อนกับไดโนเสาร์นะคะ แล้ววันนี้วันอะไร
วันนี้วันศุกร์
โอเควันนี้เป็นวันศุกร์นะคะก็เป็นไดโนเสาร์นะคะสาระไม่มีเลย อย่าตามหาสาระในนี้นะคะลูกค้าช่วย support หนูด้วยนะคะลูกค้า ฝากฝากพิมพ์มาว่ารับรีวิวหน่อยค่ะ
รวมบางเด็กมีไหมคะ
รวมบางเด็กมีไหมคะ สมุน ไฮ มีไหม อ่ามี ยู เอส ค่ะลูกค้ามี ยู เอส นะคะ โอ้ดูลูกค้า กราบกราบ
ทักหาแอดมินได้เลยนะครับลูกค้าสนใจงานไหน
ใช่ ลูกค้าทักหาแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่แอดมินคอยตอบให้เนาะ ถ้าสมมติว่าในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะวันนี้สามารถส่งแมสได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอา ต่างจังหวัดนะคะหนูจะมีรอบจัดส่งอีกทีก็คือวันที่สิบเจ็ดเลยนะคะแม่หนูหยุดทุกอาหนูหยุดวันที่สิบสองถึงสิบหกนะคะวันนี้ใครอยากได้นะคะเอาไปขายของกันก็รีบเลยจ้ารีบเลยนะจ๊ะ ไป เสื้อขาวเสื้อขาว
เปิดไหมคะรวมบางเด็ก
วันนี้ไม่ได้เปิดเลยค่ะ ลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยว รอหลังจากที่ เดี๋ยวสงกรานต์มาแล้วเนาะแม่ เดี๋ยวหนูจะ list ให้นะคะ เพราะว่าเยอะมากของเด็กเนาะ อู้น่ารักอ่ะ
ต้องรอแม่ลูกอ่อนกลับมาก่อน
ใช่ต้องรอคุณแม่ก่อนนะคะ หนูอยู่กับหนูจะเป็นงานส่วนมากหนูถ้าหนูเปิดจะเป็นงานจีนเป็นซะส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้า นี่ชุยน่ารักอ่ะ น้องหมีน้องหมี พี่ตัวนี้น่ารักมากเลย อะไร น้องกระตุย เนี่ยลูกค้าผู้ชายใส่ได้เลย มันเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ดูน่ารัก เฮ้ย นี่ สีพื้น แฟชั่น อุ้ย อลังการ สวยงาม น่ารัก ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สู้สู้
งานต่อไปเปิดอะไรคะ
งานต่อไปเปิดเป็น
เปิดอันนี้ก่อนสี่ห้าส่วนสี่
สี่
สี่ห้าส่วน เอส ดี
อ่าสี่ห้าส่วน เอส ดี ค่ะลูกค้า รอ F ด้วยนะจ๊ะ แม่แม่ไม่งั้นหนูจะไม่ได้แล้วนะหนูน้อยใจอ่ะ ไม่มีลูกค้า F เลย ช่วย support โกดังผ้าหน่อยได้ไหมคะ
ต้องทำเสียงด้วย
ช่วย support ดูหน่อยค่ะ
ถ้าพี่พาอยู่พี่พาก็จะว่าเสียงเป็นไร
แสบคอแหละ นี่ ใครจะไปรู้อาจจะดูไลฟ์สดอยู่ก็ได้ เขาบอกว่าไอ้แปะไม่ช่วยพูดเลย นี่ เบิดแล้ว ไปจ้า ไปค่ะ ลูกค้า แอปเปิล ป้าย แอปเปิล นะคะระเบิดอ่ารหัส ดับเบิลยู ที เอ ค่ะ ราคา สามพันห้าร้อย นะคะ ลูกรีวิวเหลือ สามสาม แม่เดี๋ยวเราพาไปดูงานกันนะคะว่ามีประมาณไหนบ้างนะจ๊ะ นี่จ้า นี่จ้า ความสวยงามลูกค้าบางตัวคือเป็นแบบ หน้าหลังสกรีนด้วยนะ บางตัวก็หน้าอย่างเดียวนะคะ ลูกค้า น้องแมวค่ะ ดูลูกค้าเล็กใหญ่คละกันไปนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะมีแต่แบบทรงผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะลูกค้า นี่ค่ะ น่ารักลูกค้างานน่ารักนะคะ น้องมงน้องหมีกระต่ายอะไรมีหมดสีพื้นก็มีค้ากันอยู่ในนี้เนาะลูกค้า อันนี้รหัส ดับเบิลยู ที เอ ป้าย แอปเปิล นะคะลูกค้าราคา สามพัน สามพันห้าร้อย บาทเนาะเปิดกระสอบเองนะคะ ลูกนี้สนใจรับนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ สามพันสามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ